ครับ ตรงนี้จะให้พบกับพิธีกรสาวนะครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ โอ้ เต็มเวทีเลยนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ขอแนะนำเจ้าภาพนะคะ บุญกฐินในวันนี้นะคะ เจ้าภาพหลักนะคะ ขอแนะนำคุณตาสามารถ พิญโญพันธ์ค่ะ คุณยายลำดวน พิญโญพันธ์ค่ะ คุณไอรีลา ศรีภาค่ะ และมิสเตอร์ดีน สเปียร์ค่ะ ซึ่งทั้งสองท่านนะคะทำธุรกิจอยู่ที่ประเทศดูไบค่ะ ขอแนะนำเจ้าภาพหลักเพิ่มเติมนะคะ คุณเกศสุดา พิญโญพันธ์ คุณจุฬารัตน์ พิญโญพันธ์ คุณณัฐการ คุดนาค คุณนิสา เยิมสูงเนินค่ะ และในบุญกฐินครั้งนี้นะคะ เพื่ออุทิศบุญกุศลแด่คุณพ่ออรดี ศรีภา คุณแม่สมบัติ ศรีภา คุณยายทองห่อ ผลานิสงส์ และสิบเอกวีรชัย ศรีภานะคะ จะให้เจ้าภาพได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ดิฉันในนามเจ้าภาพและเจ้าภาพร่วมทุกท่าน ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ณ ที่แห่งนี้ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรจากทุกๆ ที่นะคะ ทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเมืองเลย อุดร นครพนม อเมริกา ดูไบ และอังกฤษ และที่อื่นๆ ที่ไม่ได้กล่าวถึง ปีนี้เจ้าภาพได้เฉลิมฉลอง โดยมีวงหมอลำใจเกินร้อย ให้ทุกท่านได้มารับชมในคืนนี้ สุดท้าย ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมบุญในครั้งนี้ มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และขอให้มีความสุขกับการแสดง ที่เจ้าภาพได้จัดมาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับชม ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วอยู่ต่างประเทศมาหลายปีค่ะ แล้วก็ตกใจและตื่นเต้นมากๆ นะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีฝ่ายปกครองหมู่บ้านนะคะ นำโดยนายชวริตนะคะ พิญโยทรัพย์นะคะ กำนันตำบลสามสวน พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านทั้งหกหมู่บ้านนะคะ และชุด ชรบ นะคะ ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ขอไมค์
ขอบคุณพิธีกรครับ เรียนคุณพ่อสามารถ คุณแม่ลำดวน น้องไอริน แล้วก็มิสเตอร์ดีนนะครับ แล้วก็ท่านพ่อผู้ใหญ่ ตลอดถึงพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับ ที่ได้มาร่วมในงานวันนี้นะครับ ก็อีกท่านหนึ่งสองท่านนะครับ ท่าน สจ.ประสิทธิ์ พาจันทร์ พร้อมกับท่านนายกเชิดชัย พิญโญทรัพย์นะครับ ตอนนี้อยู่ในห้วงระยะเวลานะครับ ที่เราแสดงความไว้อาลัยอยู่นะครับ ท่านก็เลยไม่สามารถที่จะขึ้นบนเวทีได้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ สำหรับทางคณะเจ้าภาพในวันนี้นะครับ ที่ให้บรรดามิตรรักแฟนรำนะครับ ได้มาชมการแสดงนะครับ ซึ่งในการแสดงต่างๆนั้นนะครับ ในห่วงของการไว้อาลัยนะครับ ก็คงจะเป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ อยู่ในอารมณ์นะครับ ที่สงบเสงี่ยมนิดนึงเนาะคุณแม่เนาะนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ ของพี่น้องบ้านเฮาตามสวนนะครับ ซึ่งทางคณะเจ้าภาพได้ไปว่าจ้างมหรสพมาสมโภชมหากฐินในประจำปี 2568 ทอดถวาย ณ วัดสวรรค์คงคาในปีนี้นะครับ ก็หวังยิ่งว่าพ่อพี่น้องคงรับฟังรับชมนะครับ ใจเกินร้อย บอย ศิริชัยด้วยความสนุกสนานนะครับ ของในการรักษาความปลอดภัยนะครับ มื้อนี้ทั้งเจ้าที่ สห นะครับ พร้อมกับเจ้าหน้าที่จาก สภ.บ้านแท่นนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็หลายนายนะครับ พร้อมกับทั้งฝ่ายปกครองนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอย แพทย์สารวัตร พร้อมกับชุด ชลบ นะครับ รักษาความปลอดภัยให้กับพ่อพี่น้องในบริเวณงาน ตลอดถึงในบริเวณในพื้นที่นี่นะครับ หวังยิ่งว่านะครับ เหตุการณ์ต่างๆคงจะบ่เกิดขึ้นครับ ในโอกาสนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเปิดกระผมนะครับ ขออนุญาตเปิดการสมโภชนะครับ มหากฐินในปี 2568 ทอดถวาย ณ วัดสวรรค์คงคาในปีนี้ครับ ขอบคุณครับ